สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาชวนเพื่อนๆนะคะทำน้ำพริกหมูผัดกันแบบง่ายๆเลยนะคะ ค่ะน้ำพริกนี้นะคะเราไม่ต้องใช้ครกตำนะคะ เราใช้วิธีผัดเอาเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลย ดูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะค่ะก็จะมีหอมสับกระเทียมสับนะคะค่ะแล้วก็มีกะปินะคะกะปิในส่วนนี้นะคะเราจะนำไปปิ้งก่อนนะคะ นำไปย่างไฟก่อนนะคะให้มีกลิ่นหอมๆก่อนนะคะ ค่ะแล้วก็มีน้ำมะขามเปียกห้าช้อนโต๊ะพริกป่นสามช้อนโต๊ะนะคะมีหมูสับนะคะสองร้อยกรัมค่ะค่ะมีน้ำปลาสองช้อนโต๊ะนะมะนาวหนึ่งลูกนะคะค่ะแล้วก็มีน้ำตาลปี๊บนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะคะค่ะตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนะคะ ค่ะกะเอาพอประมาณนะคะ นำกระเทียมสับนะคะกับหอมสับนะคะลงไปผัดก่อนนะคะ ค่ะเราจะผัดกระเทียมกับหอมนะคะให้สุกและเหลืองก่อนนะคะ เมื่อเราผัดหอมกับกระเทียมออกสีเหลืองๆดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็นำหมูสับนะคะลงผัดได้เลยนะคะ ค่ะแล้วก็ใส่กะปิที่เรานำไปย่างนะคะ ค่ะผัดกะปิกับเนื้อหมูนะคะให้เข้ากันก่อนเลยนะคะ ค่ะเมื่อกะปิกับเนื้อหมูเข้ากันดีแล้วนะคะแล้วก็ใส่พริกป่นลงไปนะคะค่ะความเผ็ดนะคะก็ตามชอบได้เลยนะคะ ค่ะน้ำมะขามเปียก น้ำปลาแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ ค่ะแล้วก็ผัดทุกอย่างนะคะให้เข้ากันก่อนนะคะ นี่นะคะก็ง่ายเหมือนกันนะคะก็คือว่านำหอมกระเทียมลงมาเจียวแล้วก็ผัดได้เลยไม่ต้องตำนะคะ เป็นการลัดขั้นตอนการทำแบบง่ายๆนะคะ ก็ได้สีสันนะคะน่าทานเหมือนกันนะคะ ค่ะตอนนี้ผัดเข้ากันดีนะคะเราก็ ปิดแก๊สได้เลยนะคะตามด้วยมะนาวนะคะหนึ่งซีกนะคะ แค่นี้นะคะเราก็ได้น้ำพริกหมูผัดนะคะ สีสันนะคะน่าทานมากๆเลย ค่ะเสร็จแล้วนะคะน้ำพริกหมูผัดนะคะ ค่ะ เป็นการทำน้ำพริกแบบไม่ต้องตำนะคะนำมาผัดได้เลยนะคะค่ะวิธีการทำนะคะก็ไม่ยากเลยนะคะเพื่อนๆเอาไปลองทำตามดูนะคะโอเคค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ